โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม BxB-z GAMEr กันอีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมเราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับผมถึงเราจะออนมาหน้าเกมก็เถอะนะ วันนี้นะผมเราจะมา พูดถึงข่าวที่ทาง PUBG นะครับผมฟ้อง FreeFire นะ เป็นข่าวที่ทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละแต่ผมเพิ่งมารู้เมื่อวานนะครับผม โอเคครับผมส่วนหลักฐานก็ เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวไปตัดไปหน้าหลักฐานกันเลยนะครับผมเดี๋ยว ก่อนจะไปดูหลักฐานนั้นก็ ดู intro ก่อนนะครับผม intro มา โอเคผมก่อนที่จะไป ดูหลักฐานนะครับผมเราก็มาอ่านโพสต์ของโพสต์แวดวงอีสปอร์ตนะครับผมเพจนี้เป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะครับผม โอเคเราก็มาอ่านกันเลยนะครับผมว่าเขาโพสต์ว่ายังไงนะ ฟ้องร้องฐานละเมิดลิขสิทธิ์ เมื่อวันที่ 12 ที่ผ่านมาสำนักข่าวรอยเตอร์ รายงานว่า คอปตันผู้พัฒนา PUBG Battleground และ ผู้ร่วมสร้าง PUBG Mobile ได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐบาลกลางลอสแองเจลิสว่า เอ้ย ไม่มีว่านะผมเอาใหม่ เมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมาสำนักข่าวรอยเตอร์ รายงานว่าคอปตันผู้พัฒนา PUBG Battleground และ ผู้ร่วมสร้าง PUBG Mobile ได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐบาลกลางลอสแอนเจลิส เพื่อร้องเรียนการีนาฐานละเมิดลิขสิทธิ์โดย ใช้ข้อมูลโครงสร้างภายในเกมไอเทม และอุปกรณ์สวมใส่และสถานที่ของเกม PUBG ในการพัฒนาเกม FreeFire ทั้งนี้ผู้สร้าง PUBG ยังเรียกร้องให้ Apple และ Google เจ้าของ แพลตฟอร์มจัดจำหน่ายเกม มือถือยักษ์ใหญ่โดยหวัง จะถอดเกม FreeFire และ FreeFireMax ออกจากช่องทาง จัดจำหน่าย โอเคผมเราก็ ไปดูหลักฐานกันเลยครับผมโอเคฮะเราก็มาอยู่หน้าเอกสารแล้วนะครับ ผมขอไม่อ่านแล้วกันนะผมอ่านภาษา อังกฤษไม่ค่อยออกนะครับ อันนี้ก็เขาจะ แบบว่าอธิบายว่าเกมเขา ก๊อปยังไงนะผมมีทั้งหมด108หน้านะโคตรเยอะเลย เนี่ยครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะเลื่อนไปดูรูปเลยนะครับ อันนี้ ไม่ใช่ฮะอันนี้พวก FreeFire นะเอ้ยอันนี้พวก PUBG นะผมพูดผิดขออภัยด้วย นี่ฮะ เนี่ยผมมาตรงส่วนอาวุธและนี่คือไอเทมในเกม PUBG นะครับผมไอข้างบนเนี่ย ปืนใน FreeFire นะครับผมส่วนตัวผมคิดว่า มันไม่น่าจะได้นะครับผมเพราะว่าปืนมันก็แบบว่ามีทุกเกมอยู่ใช่ปะ อย่างเช่น AK นะครับผม อันนี้ของทาง FreeFire น่าจะเป็น AK ปกตินะ ส่วนของทาง PUBG มันเป็น AKM นะครับผมส่วนตัวก็ไม่ได้เข้าข้าง FreeFire นะครับผมเพราะว่าผมก็เป็นคนเล่นทั้ง2เกมอยู่แล้วนะ AK กับ AKM มันแตกต่างกันนะครับผมตรงที่ AK ธรรมดานะผมมันจะไม่มีแบบว่ารางใส่สโคปให้นะ แบบว่ามันต้องติดรางเสริมนะครับผม ส่วนเป็น AKM นะครับผมมันจะมีแบบว่ารางใส่สโคปไว้ให้เลยนะครับเท่าที่รู้มานะ กอซ่านี่ก็ ไม่รู้ดิครับผมมันเป็นปืนมันได้ออกแบบมาจากปืนจริงนะครับผมส่วนตัวก็ ไม่เห็นด้วยกับทาง PUBG เท่าไหร่นะครับผมในการ บอกว่าปืนนะครับผม เพราะว่าปืนมันต้องเอาออกมาจากของจริงอยู่แล้วนะ ก๊อกนี่ครับผมก็ไม่น่านะ โอเคมาดูทางด้าน นี่ครับผม หมวกเหรอ นี่อุปกรณ์ต่างๆใน PUBG นะครับผมพวกนี้ หน้าโหลดเอา นี่ครับผมเขาก็จะ เอาออกมาให้ดูนะครับ นี่ AirDrop ผมว่ามันมีทุกเกมอยู่แล้วนะ โอเคฮะวง โอเคฮะมาดูกัน เขาก็จะบอกว่า ทางซ้ายนะผมคือ PUBG นะผมทางขวาคือ FreeFire นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมซูมเข้าไปชัดๆนะ โอเคนะครับผม ในส่วนของ ทางซ้ายนะครับผมจะเป็น PUBG ทางขวาจะเป็น FreeFire นะครับผมมีอะไรเหมือนกันบ้างนะครับผม ก็จะอธิบายประมาณนี้ครับผมเครื่องบินนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วว่าเหมือนกันนะครับผม ก็รู้นะผมว่าแต่ก่อน FreeFire มันก็ จะว่าไงมันก็ก๊อปอยู่แล้วล่ะ เนี่ยครับผมเครื่องบิน เนี่ยผมก็เหมือนเลยครับ ส่วน map นี้ครับผมทางของ FreeFire น่าจะเป็นโรงไฟฟ้าปะ นี่ครับผมก็เหมือนอยู่นะแต่ว่าน่าจะเปลี่ยน layout ตรงที่2เนี่ยอันที่2มันขาดนะครับผม แต่ทาง FreeFire ก็ทำเหมือนอยู่นะ มันก็เหมือนอยู่ โอเคส่วนแผนที่นะครับผมก็ คล้ายๆกันนะ ไม่เชิงว่าคล้ายละเกือบเหมือนเลย อันนี้ก็ใช่ฮะ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ airdrop นี่ก็มันก็มีกันทุกเกมนะครับผม วงก็เหมือนกันนะ เหมือนอยู่ นี่ครับผมทาง map ก็คล้ายๆกันเลยนะครับผม ถ้าลองเอา PUBG นะครับผมลอง แบบว่าเอา map PUBG ลองหมุนไปทางเหมือน map FreeFire นะครับผมก็คือเหมือนเลยนะครับผม โอเคในส่วนของตรงนี้ก็อะไรอ๋อไม่ใช่ อันนี้ map FreeFire นะครับ นี่ครับผมหมู่บ้านนะ ก็คล้ายอยู่ ตอนดูอันนี้น่าจะเป็นสุสานของทาง PUBG นะผมใน map มิรามานะ แล้วก็สุสาน FreeFire นะผมตรง map เกาะสวรรค์ ก็แอบคล้ายกันอยู่ นี่ครับผมก็คล้ายๆอยู่นะ แต่เปลี่ยน layout อันนี้ก็น่าจะเป็นอู่ต่อเรือปะนี่คล้ายกันเลยครับผมยิ่งคล้ายใหญ่เลย <laughs> แบบว่ามันคล้ายเยอะเกินนะครับผมสำหรับ FreeFire คอนเทนเนอร์นี้ก็อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมส่วนตัวแล้วผมคิดว่า มันก็น่าจะมีกันเกือบทุกเกมป่ะคอนเทนเนอร์ ส่วนเคนี้ก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผม โอเคนิดหน่อย การหมู่บ้านริมน้ำก็คล้ายๆอยู่นะ <laughs> แต่ของ PUBG จะเล็กกว่านะครับ ตรงสะพานโอเคคล้ายอยู่ เนี่ยผมสะพานก็คล้ายๆอยู่แต่ไม่มีไอ้หลังคาแดงนะครับผมสำหรับ FreeFire สนามยิงปืนนะครับผมก็คล้ายกันเลยนะครับ <laughs> ก็เกือบคล้ายนะ หมู่บ้านตรงนี้มันจะอยู่ตรงไหนวะของ FreeFire ตรงเขาพีคปะอันนี้ของ PUBG ผมไม่รู้นะอยู่แถวไหน ลืมแล้วไม่ได้เล่นนาน สะพานนะครับผมก็แน่นอนอยู่แล้วว่า FreeFire ก็ไปก๊อปมา 100% แน่นอนนะครับ เพราะว่าสะพานใน FreeFire แล้วผมมันเปิดเกมมามันก็มีอยู่ตั้งแต่แรกเลยนะครับผมเท่าที่ผมเคยเล่นมาก่อนนะครับผมตอนเปิดแรกๆ ส่วนสะพานของ PUBG นะครับผมมีมานานแล้วครับผม <laughs> มีมานานแล้ว แน่นอนว่า PUBG ในคอม PUBG ในคอมนะครับผมไม่ใช่ PUBG Mobile นะที่มาฟ้อง บริษัทคอปตันเป็นของ PUBG ในคอมนะครับผมก็ หรือว่าถ้าลงโทรศัพท์ก็ PUBG New State นั่นเองนะครับผมเจ้าของเกม PUBG New State สะพานนี้ครับผม PUBG สร้างมาตั้งแต่ เกมแรกๆแล้วครับผมเท่าที่รู้นะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าโรงพยาบาลหรือโรงเรียนอย่างเงี้ยแหละนี่แหละครับผมโอเคเหมือนกันอยู่นะ เหมือนกันอยู่แต่ว่าของ PUBG มันจะมีรายละเอียดเยอะเยอะกว่านะครับผม ลิ้นพันขออภัยด้วยนะครับผมพอดีไม่ได้อัดคลิปนาน โอเคครับผมส่วนทางนี้ครับผมทางเดินก็เหมือนกันเลยนะ โดดร่มโอเคระหว่าง ตรงนี้นะครับผมของ PUBG มันอยู่ตรงไหนผมไม่รู้นะไม่ได้เล่นนานและโรงไฟฟ้านะผมก็เหมือนกันอยู่ โอเคฮะตรงนี้ ตรงเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ก็เหมือนกันอยู่นะ โรงรถเหมือน บ้านตรงนี้ก็แอบเหมือนอยู่ <laughs> แอบเหมือนอยู่โรงรถตรงนี้เหมือนอยู่ครับผมแต่ของ PUBG จะมีรายละเอียดเยอะกว่านะ ดูแล โอเคบ้านนี้ครับผมบ้านฟาร์มนะครับผมเหมือนนะครับ แล้วก็โรงงานตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ตึกตรงนี้ก็ผมว่าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่า ของ PUBG เอ้ยมันก็เหมือนอยู่นี่หว่าคล้ายๆอ่ะ โอเคคล้ายๆอยู่นะ <laughs> ตรงนี้ก็เหมือนอยู่ ตรงนี้แทงน้ำนะครับผมก็ของ FreeFire จะมีแบบว่าครอบเหล็กด้วยนะ ก็แอบคล้ายอยู่ ตรงท่อลำเลียงก็ ไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหออะไรเนี่ย ก็แอบเหมือนอยู่ หอคอยอันนี้ <laughs> ผมจะว่ายังไงดีนะแบบว่าผมไม่ได้เข้าข้างทาง FreeFire นะผมหอคอยและไม่ได้เข้าข้าง PUBG ด้วยนะครับผม ผมขออยู่กลางๆนะเพราะในฐานะคนที่เล่น2เกมนะ ในส่วนของ PUBG นะผมหอคอยเนี่ยผมจะมีขนาดเล็กนะครับผม ส่วนของ FreeFire นะผมหอคอยจะมีขนาดใหญ่กว่านิดนึง แต่ผมก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับผมส่วนตัวแล้วผมว่ามันน่าจะ ไม่ใช่ครับผม เครื่องบินแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม เหมือนกันขนาดนี้นะครับ แล้วก็การโดดร่มนะครับก็เหมือนอยู่ครับผม กระทะนะครับผมแน่นอนว่าเป็น ไอเทมของ PUBG นะครับผม ซึ่งมันเหมือนกันมากเลยนะครับผม เนี่ยครับผม เนี่ยเหมือนมากเลยของทางซ้าย PUBG นะครับผมทางขวาของ FreeFire นะ เหมือนอยู่นะครับผมนี่ครับผมถือเหมือนกันถือเกือบเหมือนกันนะครับผมเวลาฟาด กันกระสุนเหมือนกันด้วยนะครับ <coughs> เนี่ยผมเขาเปรียบเทียบกันนะเอ้ย FreeFire ภาพนี้ตั้งแต่เก่าเลยนี่หว่า เนี่ยครับผมแสดงว่าเขารวบรวมหลักฐานมานานแล้วผม แบบนี้เก่าแน่นอนนะภาพ ของทาง FreeFire นะครับผมเนี่ยผม ภาพแบบนี้เก่าชัวร์เลยครับผม <laughs> ถ้าใครทันยุคนั้นนะผมกราฟิกจะเป็นประมาณนี้เลย โอเคครับผมกระทะกันกระสุนเหมือนกัน นี่ครับผมกระทะ อันนี้ skin ของทาง FreeFire นะครับผม โอเคเมื่อกี้ขออภัยด้วยเมื่อกี้แอปอาจหลุดนะครับ โอเคมาดูในส่วนของหมวกนะครับผมหมวกเลเวล1นะครับผมเหมือนนะ2ไม่เหมือนหมวก3เหมือนอยู่นะครับผม โอเคเกาะก็ไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนแล้วก็ไม่เหมือนด้วย AirDrop นะครับผมในส่วนของ AirDrop ผมว่า มันก็มีแทบทุกเกมนะครับผม AirDrop โอเคในส่วนของเครื่องบินทิ้งลงมาก็โอเคนะแอบคล้ายอยู่เพราะว่าเป็นเครื่องบินลำเดียวกันนะครับผม โอเคในส่วนของ Red Zone ก็มีนะครับเหมือนกัน แมปก็คล้ายๆกันครับผมตอนวงบีบนี่คือวงบีบครับผม ถ้าใครเล่น FreeFire Max นะครับผมจะรู้เวลาปรับภาพ Max นะครับผม มันจะมีสายฟ้าผ่าเหมือน PUBG ด้วยนะครับผม นี่ก็เหมือนนะ ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีหวัดเป็นหวัด โอเคฮะเย็นนี้กินไก่นะครับผมโบย่า อันนี้เป็นของเก่าแล้วนะครับผม ถ้าใครผ่านมานานนะครับผมก็น่าจะรู้นะ ก่อนมันจะเปลี่ยนใหม่ ถ้าใครเล่นมาก่อนนะครับผมก่อนมันจะเปลี่ยนใหม่มันจะเป็นแบบนี้เลย ของ PUBG นะผมจะเป็น Chicken Winner นะครับผม แล้วก็ ไหนอีกวะ แมปบออ๋ออันนี้เป็นภาพต่างๆนะครับผม แมป โอเคบ้านนี้ อะไรเนี่ย โอเค อันนี้ของ PUBG นะครับผม กระเป๋ายาระเบิด หมวก กระเป๋าอันนี้ของทาง PUBG นะครับ PUBG ปึ๊บ เดี๋ยวผมเลื่อนดูก่อน มีไหมเนาะ โอเคครับไม่มีแล้วครับผม เอกสารนี้เป็นของจริงแน่นอนชัวร์ 100% นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา ตัดไป หน้าเกม FreeFire กันเลยครับผม โอเคฮะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับข่าวที่ PUBG ฟ้อง FreeFire นะครับผม ส่วนตัวผมคิดว่า FreeFire น่าจะมีโอกาสโดนปิดสูงนะครับผมเพราะว่ายังไงครับผม หลักฐานของ PUBG นะครับผมแน่นมากนะครับผมแล้วก็สถานที่ในเกม FreeFire และ PUBG คล้ายกันมากนะครับผม ไม่เชิงว่าคล้ายบางสถานที่เหมือนเลยนะครับผม แค่แตกต่างตรงรายละเอียดเท่านั้นนะครับ แล้วก็หลักฐานของทาง PUBG นะครับผม บอกเลยว่าแน่นมากนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าทาง Garena FreeFire ว่าไงนะครับผม ส่วนตัวผมแล้วน่าจะ มีโอกาสโดนปิดนะครับผมแต่ว่าผมว่าบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างการีน่าเนี่ยครับผม ไม่น่าให้ FreeFire เป็นเกมที่ เขาทำเงินได้นะครับผมเยอะ มาปิดหรอกครับผมเขาอาจจะยอมเสียค่าเสียหายนะครับผม อาจจะเป็นหลายหลายล้านอยู่นะครับผม โอเค เราก็ ปล่อยไปตาม คดีนะครับผมเพราะว่าคดียังไม่มีผลออกมาเลยนะครับผม เราก็สรุปยังไม่ได้นะครับผม เพราะว่าทางศาลเขายังไม่ตัดสินออกมานะครับผมก็ต้องรอฟัง ข่าวอีกต่อไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บาย